ส่วนที่ประชุมนบข.ก็ให้กระทรวงพาณิชย์เร่งกำหนดวิธีการระบายข้าวในสต็อกรัฐที่เหลือกว่า สิบเจ็ด ล้านตัน ตั้งเป้าระบายให้เสร็จภายใน สาม ปีครับ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีบอกหลังจากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารจัดการข้าวหรือนบข.ว่าจะพยายามเร่งระบายข้าวที่เหลือ สิบเจ็ดจุดแปด ล้านตันให้เสร็จภายใน สาม ปี ยืนยันการระบายข้าวจะไม่ให้กระทบราคาข้าวในประเทศขณะที่ไทยจะรักษาความเป็นแชมป์ส่งออกข้าวอันดับหนึ่งของโลกต่อไปได้อีก ส่วนโครงการข้าวจากรัฐบาลที่ผ่านมา สิบห้า โครงการขาดทุนสะสมรวมกว่า หกแสนแปดหมื่น ล้านบาทครับ นางสาวชุติมาบุญยประภัศร ปลัดกระทรวงพาณิชย์บอกว่าจากการตรวจสอบคลังข้าวกลางพบข้าวได้มาตรฐาน สองจุดหนึ่ง ล้านตัน ต่ำกว่าเกณฑ์ สิบสี่จุดสี่ ล้านตัน ซึ่งพนักงานสอบสวนจะตรวจสอบว่ามีเจตนาทุจริตหรือไม่ สำหรับการระบายข้าวที่ประชุมกำหนดวิธีการระบายให้สามารถระบายแบบยกคลังหรือโกดังแก่เอกชนที่สนใจ ส่วนราคาข้าวเปลือกปัจจุบันเฉลี่ย แปดพันสองร้อย บาทต่อตัน ซึ่งการระบายในสต็อกยืนยันจะทำด้วยความระมัดระวังไม่กดดันราคาข้าวให้ตกต่ำและกระทบกับข้าวในตลาดครับ